ครับจุดเด่นของคันนี้ก็คือทำเป็นโต๊ะแคมปิ้งได้นะครับตัวนี้เราจะย้ายออกไปข้างล่างก็ได้ ครับผมแล้วก็นั่งอยู่ข้างบนก็ได้ แล้วก็มุมตู้นี้เราจะลบมุมให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราเผลอๆอย่างเงี้ยอาจจะชนได้ถ้ามันเป็นเหลี่ยมอาจจะเจ็บได้นะครับ
อืมอันนี้เราก็คือเก็บมานะครับ
ครับเก็บลบมุมหมดเลยสองฝั่งเหมือนกัน
แล้วในส่วนของหลังคาเนี่ยครับเราใช้
นะครับ
วัสดุอะไรทำครับ
หลังคาเรากุฉนวนกันร้อนก่อน
อ๋อครับ
ครับกุฉนวนกันร้อนแล้วก็ ปิดด้วยไม้สนประสานนะครับเป็นไม้รางลิ้น
อืม ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นรางลิ้น
พวกนี้น้ำหนักเบาใช่ไหมครับ
เบาครับเบา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับช่างโด่งครับ
ครับอาจารย์
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็มาเจอรถคันหนึ่งสวยงามมากเลย สอบถามไปสอบถามมา ฝีมือช่างโด่งนี่เอง ช่างโด่งครับรถคันนี้เราได้โจทย์ยังไงว่าต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับจอดรถคันนี้ก็จะมีที่เก็บตู้เย็นนะครับตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เก็บของสองฝั่งนะครับมีโต๊ะกลางทานอาหารบนรถ
อืม
นะครับที่นอนหัวเก๋งนอนได้สามท่าน
อืม
ข้างล่างอีกสามท่านทั้งหมดได้หกท่านครับ
โอ้โหดูแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับก็คือ เป็นรถ โฟร์วีล
ครับ
นะครับสี่ประตูมาเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็มาตีตู้
ครับ
ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับว่าไม่สูงเกินข้างหน้าไม่เกินเท่านี้
ครับ ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมข้างในกันเลยครับ
ครับ
ไป
ครับสำหรับรถคันนี้เป็น เอ็ม จี สี่ประตูนะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ
อันนี้เราตีตู้เป็น ตู้นอนเลยเหรอครับ
ครับข้างบนเป็นตู้นอนได้สามท่าน
ข้างบนมีโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอครับ
ครับมีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับเราไปดูด้านหลังกัน
ตรงนี้มีจุดต่อไฟด้วยเหรอครับ
ครับผมตรงนี้เป็น power plug ครับ
อ๋อ เราเอาไฟเข้าใช่ไหมครับจากบ้านใช่ไหมครับอ่า
ครับผมครับเวลาชาร์จไฟครับผมเข้ามาหาตัวรถ
ในส่วนนี้ก็มีหน้าต่างด้วย
ครับผมเป็นแผง ครับส่วนด้านท้ายนี่ก็จะมีบันไดสองฝั่งไว้ขึ้นไปเวลา maintenance แผงโซลาร์เซลล์นะครับอ่าด้านนี้ก็จะเป็นอ่าพัดลมดูดอากาศ นะครับจะมีบันไดขึ้น นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอยล์ร้อนของ แอร์ ยี่สิบสี่
อ๋อครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ อ่าพอขึ้นมาเราก็จะมีตู้ไว้เก็บของก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้เก็บของ นะครับพอด้านซ้ายก็จะเป็นที่ใส่ตู้เย็น
โอ้ตู้ขนาดเล็กนะเนี่ย
นะครับ ครับผมพอสูงขึ้นไปหน่อยนึงก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ครับ
อ๋อ
ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ
อืม
อ่ามีไม้แขวนนะครับด้านนี้ก็จะเปิดไว้เผื่อเราใส่เครื่องในอะไรอย่างเงี้ยครับกงนางเกงในอะไรก็ใส่เข้าไป
อ๋อเราแยกแยกผ้าได้เนาะ
นะครับครับผม ครับส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าไว้ใส่อ่าเครื่องนุ่งห่มที่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีไม้แขวน
สามชั้น นะครับเปิดได้สามชั้น นี่เลย
อืม
ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแอร์ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ครับอันนี้ด้านขวาของตัวรถก็จะเป็นทีวีเวลานั้นเราก็อ่าปรับดึงออกมา
อ๋อ
จะดูด้านล่างก็ได้ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เก็บเข้าไป
อืม
นะครับอ่าข้างบนก็จะเป็นตู้เหมือนกันนะครับ อ่าไว้เก็บสัมภาระอันนี้ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ นอนได้สามท่านน่ะมันก็เจ็ดสิบเอ้ไม่เจ็ดสิบคูณไม่แปดสิบนะครับความกว้างความยาว
อ๋อ
นะครับ
แล้วนี่ก็จะมีในส่วนของกระจก
มีครับผมกระจกบานเลื่อนนะครับให้อากาศถ่ายเททั้งสองฝั่งเหมือนกัน
ครับ อ่าก็เตรียมสำหรับใส่ อ่า
ครับใส่ม่าน
กันยุงใส่ม่านได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อ
จะมีสลิงคล้องม่านไว้ครับ
อ๋อ
ข้างบนก็เปิดให้อากาศเข้าได้นะครับ
ครับ อ๋อ
ครับส่วนด้านล่างนี่ก็นอนได้สามท่านเหมือนกัน
อ๋อครับ
นะครับอันนี้จะได้เมตรแปดสิบนะครับ
แสดงว่ามาครอบครัวลูกก็นอนข้างบนพ่อคุณแม่นอนข้างล่างเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่าแล้วเวลาฝนตกนี่ทำไงครับเนี่ย
อ๋อเราสามารถเปิดชุดนี้ขึ้นมาครับแล้วนั่งทานข้าววันนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็เอาไปทำทำเป็นที่พิงไปนะครับ ซ้ายฝา นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับจุดเด่นของรถคันนี้เวลาฝนตกเราก็นั่งทำทานอาหารทำกิจกรรมบนนี้ได้นะครับเนี่ยคือตัวนี้จะเป็นโต๊ะกลาง นะครับอ่าแล้วเราก็มาเกาะกับตัวนี้
อ๋อ
ปึ๊บ โอเคครับ
อ๋อตอนนี้เป็นโต๊ะได้เลย
ครับผม
แล้วเราสามารถออกเอาไปแคมปิ้งข้างนอกก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเรายกไปตั้งข้างล่างก็ได้ตัวนี้
อ๋อก็ทำได้
นะครับจะมีขาซ่อนอยู่นู่นอีกคู่หนึ่ง
ครับ
ครับผมเรายกไปข้างล่างขนามก็ได้ตัวนี้นะครับถ้าเก็บ้แล้วก็เก็บปกติ
โอ โอเคครับ
ครับเดี๋ยวจะทำเป็นที่นอนนะครับตัวนี้จะเก็บเป็นทำที่นอนละ นะครับ อ่าเราก็เก็บนี้เข้าไป นะครับ อ่าเอาละ ติดเบาะ นะครับ ครับสำหรับระบบไฟของรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับเบรกเกอร์ solar charger นะครับแล้วก็จะมี เอ ที เอส นะครับ
ส่วนแบตเตอรี่นี่อยู่ข้างล่างเหรอครับ
อ่าส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
โอเคครับ โอ้พอดูแล้ว เป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็มาตีตู้ข้างหลังเป็นสามารถเป็นรถนอนออกแคมปิ้งได้
ครับ ฮะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอรรถประโยชน์นะครับคือใช้ได้หลายอย่างทีเดียวตอนนั้นใช้เวลานานครับในการทำ
ประมาณยี่สิบวันครับ
อ๋อแล้วราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาคืองานไม้อย่างเดียวนะครับคือทางเจ้าของท่านไปตีตู้มานะครับงานไม้หกหมื่นแปดพันครับ
อือฮึ หกหมื่นแปด
ครับไม่รวมเบาะนะครับไม่รวมเบาะนอน
เกิดท่านผู้ชมสนใจนี่มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ครับเฟซช่างโด่งอยุธยานะครับเบอร์ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า หก สอง หก ศูนย์ ห้าครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราช่วยกันตอบนะครับ
ครับ
วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างโด่งครับ
ดีครับ